สวัสดีทุกๆท่าน สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งใน อี พี ที่สิบ นะครับสำหรับ อี พี นี้เราก็จะมาเริ่มนะครับในการเขียนแปลนพื้น หรือว่าการจัดส่วนพื้นที่ใช้สอยนะครับ หลักการในการเขียนแบบแปลนพื้นเนี่ยเราก็จะคำนึงถึงทางเดินสัญจร ภายในตัวอาคารเป็นหลักนะครับแต่ใน อี พี นี้ก็คือมันมีบ้านตัวอย่างอยู่แล้วนะครับ ก็อยากเปิดให้พวกเราดูแล้วก็ทำความเข้าใจตำแหน่งต่างๆไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ในบ้านหลังนี้นะฮะ ก็มีทางขึ้นอยู่ตรงหน้าบ้านนะครับ โดยหน้าบ้านก็จะประกอบไปด้วยระเบียงนะครับ พอเดินเข้ามานะครับ ทางขวามือเป็นที่รับประทานอาหาร ทางซ้ายมือก็จะเป็นโซนนั่งเล่นมีห้องนอนใหญ่อยู่ห้องหนึ่งมีห้องน้ำในตัว สังเกตตำแหน่งประตูก่อนเลยนะครับ ห้องนอนตัวนี้มีประตูอยู่ทางนี้นะฮะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับ ส่วนห้องน้ำรวมเนี่ยก็จะมีประตูอยู่ตรงตำแหน่งนี้ ห้องแต่งตัวก็จะมีประตูอยู่ตรงตำแหน่งนี้เช่นกันนะครับ แล้วที่เหลือก็จะเป็นห้องนอนอีกสามห้อง โดยห้องนอนแรกเนี่ยมีประตูทางเข้าอยู่ตรงข้ามกับประตูห้องน้ำตรงนี้ห้องนอนที่สองมีประตูทางเข้าตรงกับประตูหน้าบ้านตัวใหญ่นะครับ ห้องนอนที่สามก็ประตูใกล้ๆกัน ถัดมาตรงห้องครัวก็จะมีประตูออกไป ตรงซักล้างด้านหลังก็มีประตูออกไป ตรงระเบียงเนี่ยก็จะมีประตูที่เดินเข้ามาจากทางระเบียงเข้าไปห้องครัวอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือทำความเข้าใจแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปวางตำแหน่งประตูกันก่อน ทั้งนี้ผมได้เตรียมข้อมูลไว้ในใน Drive นะครับซึ่ง ก็ มีให้ทุกท่านดาวน์โหลดนะครับ จะเป็นโมเดลพื้นฐานนะ สำหรับคนที่ลงทะเบียนเรียนเท่านั้นนะครับ ใครที่ ไม่ได้ลงทะเบียนเรียนกับผมนะครับ เกิดวิดีโอนี้ออกไปแล้วก็ไปหาโหลดประตูเอาเองนะครับ แต่คนที่เรียนเนี่ยผมเตรียมให้ทุกอย่างนะครับ ในโมเดลที่มีชื่อว่าโมเดลศูนย์หนึ่งเนี่ยผมก็จะเตรียมข้อมูล ที่จำเป็นไม่ใช่ข้อมูลอะโมเดลที่จำเป็นสำหรับการจัดแปลนเนี่ยไว้ให้นะครับ ก็จะมีรูปร่างลักษณะหน้าตาประมาณนี้สำหรับโมเดลที่มีชื่อว่าโมเดลศูนย์หนึ่งนะครับ ทุกท่านก็ไปโหลดแล้วก็เปิดโมเดลขึ้นมา อันดับแรกที่เราจะเอามาเลยก็คือประตูสองบานนี่นะฮะ ประตูบานแรกก็คือประตูทั่วไปนะครับ ซึ่งจะมีขนาดความกว้างของประตูเนี่ยแปดสิบเซนนะครับส่วนประตูห้องน้ำเนี่ยจะมีความกว้างของประตูเนี่ยเจ็ดสิบเซนนะครับเจ็ดสิบเซนก็เป็นขนาดประตูบ้านมาตรฐานนะเราก็สามารถหยิบจับมาใช้ได้เลย โดยการเลือกชิ้นงานที่ต้องการนะครับ กด คอนโทรล ซี ครับ เพื่อเป็นการ Copy มาเปิดไฟล์งานที่เราเขียนครับ อ่ะกด Ctrl V วางลงไปนะครับสำหรับหลักการของผมเนี่ยผมจะวางตำแหน่งประตู ห้องทั่วไปก่อน ส่วนชิ้นงานที่เป็นอลูมิเนียมอย่างเช่นประตูหน้าบ้านถ้าเป็นอลูมิเนียมหน้าต่างอลูมิเนียมเงี้ยเราจะทำผนังทึบไว้ก่อนนะครับอ่า ทีนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเนี่ยผมก็จะ กลับด้านประตูให้มันอยู่ในทิศทางที่เราต้องการนะครับ สมมุติตรงนี้เป็นผนังแน่นอนละ ในการเขียนผนังนะครับมีวิธีการเขียนอยู่สองแบบนะครับ ก็แบบแรกก็คือใช้คำสั่งนะครับสี่เหลี่ยม R นะครับ พิมพ์ตัว R ลงไป วาดทะแยงจากหัวเสาด้านบน มาที่เสาด้านล่างแบบนี้ก็จะเกิดพื้นที่สี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับจากนั้นเราก็ spacebar เพื่อยกเลิกคำสั่ง แล้วพิมพ์คำสั่งต่อไปครับ P ครับ อ่า P เราจะดึงผนังมาสิบเซนนะครับก็คือจุดหนึ่งครับ Enter ครับ จากนั้นเราก็จะ make group ครับ make group ไป ทางฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ พิมพ์ R นะครับวาดสี่เหลี่ยมลงไปนะครับ P นะครับดึงผนังมาจุดหนึ่ง Enter นะครับ อ่า make group ผนังไป นะครับทีนี้ผมก็จะกลับด้านประตูนะครับโดยส่วนใหญ่ประตูเนี่ยเวลาเราเปิดนะครับขอสมมุติก่อนนะ อ่า เราจะไม่เปิดมาในทิศทางนี้นะฮะเราจะตัวบานเวลาเปิดมามันจะแนบชิดผนังนะครับถ้าแบบนี้ไม่ถูกเราก็จะใช้ปุ่มนี้นะฮะคลิกไปที่ประตูครับสองพันยี่สิบสามมีปุ่มกลับด้านมาให้ครับฟลิปตรงนี้นะฮะคลิกเข้าไปครับ เราก็จะทำการเลือกแกนที่เราจะต้องการให้ชิ้นงานมันกลับด้านผมต้องการให้มันกลับไปในแกนสีแดงนะครับคลิกที่แกนสีแดงครับตัวบานก็จะสลับมาอยู่ฝั่งนี้ อ่ะ spacebar ยกเลิกคำสั่งครับทีนี้เราก็จะมาอ้างอิง ซูมเข้ามานะครับจัดหน้าจอให้ดีนะครับจัดมุมมองให้ให้ดีนะครับซูมเข้าไปนะครับให้มันเห็นมุมวงกบด้านล่างอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็จะคลิกเข้าไปที่ชิ้นงานครับใช้คำสั่งย้ายครับ M นะครับ M คีย์ลัดคือตัว M ผมก็จะอ้างอิงตรงเหลี่ยมวงกบตรงนี้ นะครับแล้วจับมาวางไว้ตรงเหลี่ยมผนังตรงนี้นะฮะ ปึ๊บอ่า วางไว้แล้วนะครับ ทีนี้ในการทำงานจริงๆเนี่ยประตูเราจะต้องเว้น ให้ห่างจากเสาโครงสร้างของอาคารเนี่ยสิบเซนนะครับก็คือเป็นเสา N นะครับเราก็จะใช้คำสั่งตัว M ครับคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง ดึงไปในทิศทางที่ต้องการครับ พิมพ์จุดหนึ่งครับ enter แค่นี้ประตูเราก็จะออกห่างจากเสา สิบ เซนนะครับ จากนั้นก็คือกระบวนการในการเจาะผนังนะครับ ผนังของเราเนี่ยเราได้ทำการ make group ไว้แล้วนะ เราต้องการจะแก้ไขเราต้อง double click เข้าไปในตัวผนังก่อน จากนั้นเราก็จะใช้คำสั่งสี่เหลี่ยมครับตัว R นะครับ R พิมพ์ไปครับ วาดสี่เหลี่ยมตรงประตูนะฮะตามกรอบของวงกบประตูนี่แหละนะครับ เอาวาดเข้าไปนะครับ อ่ามันก็จะเกิดเส้น ที่เป็นพื้นที่ตรงประตูขึ้นมา ทีนี้คำสั่งที่เราจะใช้เป็นคำสั่งต่อไปก็คือการหด ซึ่งก็คือการดึงนั่นแหละนะครับ แต่เราจะดึงถอยให้มันหดเข้าไปนะครับ ก็คือตัว P ครับ อ่าเราก็จะเอาเมาส์มาสัมผัสกับบริเวณประตูนะครับ จากนั้นคลิกซ้ายหนึ่งครั้งดึงเข้าไปข้างหลังครับ ให้มันขึ้นคำว่า on face ก็หมายความว่ามันถึงพื้นผิวอีกฝั่งแล้วนะครับ เราก็คลิกครับ แค่นี้ผนังเราก็จะทะลุ นะครับ เป็นกรอบของประตูแบบนี้อ่าโอเคนะครับ อันนี้ก็คือกระบวนการในการวางตำแหน่งประตูเนาะอ่า ผมก็จะพยายามวางตำแหน่งประตูให้มัน ไปทีละโซนทีละโซนนะครับอ่าต่อไปผมอาจจะเอาห้องน้ำมาวางนะครับ หมุน เเราใช้คู่กับคำสั่งหมุนก็ได้นะครับ เวลาเราจะหมุนประตูอย่างเงี้ยนะครับ เราก็คลิกที่ประตูมาคลิกที่ rotate คีย์ลัดก็คือตัว Q นะครับ จับแกนให้มันเป็นสีน้ำเงินแบบนี้แหละนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็ดึงออกมาให้ได้แกนสีใดก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกอีกทีหนึ่งหมุนครับ ในขั้นตอนการหมุนเนี่ยผมมักนิยมพิมพ์เป็นตัวเลขนะครับเก้าสิบ องศาอะไรเงี้ยนะ enter อ่ามันก็จะหมุนได้องศาพอดีนะครับ อ่ะทีนี้ผมจะเอาประตูห้องน้ำเนี่ยมาใส่ จะเอาไปใส่ตรงไหนนะครับ ก็ซูมเข้าไปใกล้ๆกับจุดที่เราจะอ้างอิงนะครับ เราต้องรู้การจัดส่วนหน้าจอให้ดีนะครับ อ่ะใช้คำสั่งย้ายครับ M ครับ จับจุดครับ อ่าทีนี้ผมก็จะเอามาวางไว้ตรงกรอบผนัง ตรงกรอบผนังตรงนี้นะครับ อ่ากรอบแนวระดับพื้นตรงนี้ จากนั้นก็จะทำการเลื่อนเข้ามานะครับ เลื่อนเข้ามา เอ่อ เลื่อนเข้าไปนะครับ ทางผนังเนี่ยจุดหนึ่งครับ อ่าเราก็ดูว่าวงกบของเราเนี่ยมัน โอ้อย่างนี้ไม่ได้นะครับ อย่างนี้ไม่ได้ เราต้องเลื่อนออกไปอีกทางหนึ่งนะครับ จุดหนึ่งครับ โอเค ก็ ให้มันห่างจากแนวผนังอ่าเดี๋ยวผมจะลองวาดผนังตรงนี้ให้ดูนะครับ วิธีการวาดผนังห้องน้ำเนี่ยก็จะมีหลากหลายวิธีเช่นกันนะครับ แต่ผมอาจจะใช้คำสั่งดินสอก็ได้นะครับล่างไปตามแนวพื้นนะครับ วาดไปชึบดึงมาทางนี้จุดหนึ่งครับ Enter ครับ วาดกลับมาทางเดิมครับปึ๊บปึ๊บ แล้วดึงตำแหน่งผนังตรงนี้ขึ้นมานะครับ โดยอ้างอิงผนังระดับเสานี่แหละนะครับ ทีนี้เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปรัวๆ คลิกขวา Make Group ครับ เราจะสังเกตว่าประตูเราเนี่ยห่างจากผนัง สิบ เซนหรือยังนะครับ เเวลาเราทำงานเราอยากให้ประตูห้องน้ำหรือว่าวงกบมาชิดแบบนี้นะฮะ ถ้าไปเป็นหน้างานจริงๆเนี่ยมันจะปูกระเบื้องในห้องน้ำแล้วมาชนกับวงกบตัวนี้นะฮะ เราต้องเอาออกห่างมานะฮะ จุดหนึ่งก็ได้นะฮะ จุดห้า จุดศูนย์ห้าก็ได้นะฮะ ผมจะใช้จุดหนึ่งนะครับ อ่ะประมาณนี้ ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปในผนังครับ R ครับ วาดสี่เหลี่ยมครับ วาดสี่เหลี่ยมครับ P ครับ เจาะทะลุไป อ่า อันนี้ก็ได้ผนัง ทางเข้าห้องน้ำเรียบร้อยพร้อมประตูนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะเขียนผนังของห้องน้ำขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ดินสอก็ได้นะครับ นี่นะฮะ วาดไป ดึงผนังห้องน้ำขึ้นมาครับ Make Group ครับ ดับเบิลคลิกรัวๆ Make Group ครับ อ่า ทีนี้เราก็จะย้ายผนังเนี่ยให้อยู่ตรงกลางคานพอดีฮะให้ห้องน้ำสองห้องมันเท่ากัน ผนังต้องอยู่ตรงกลางนะครับ อ่า โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปทีละส่วนทีละส่วนตรงไหนติดก็ปรับนะครับ อ่า ทางฝั่งนี้ก็วาดสี่เหลี่ยมไปครับ ดึงครับ สิบ เซนครับ จุดหนึ่งครับ Enter ครับ Make Group ครับ ทำให้เป็นนิสัยนะครับ Make Group ครับ อ่า ฝั่งนี้ก็จะมีผนังนะครับ ดึงมาให้เต็มครับ ดึงครับ จุดหนึ่งครับ Enter ครับ Make Group ครับ ตรงนี้ผมจะก๊อปประตูออกมานะครับ วิธีการก๊อปก็ M ครับ กด Ctrl หนึ่งครั้งนะฮะ คลิกตรงไหนก็ได้นะครับ ดึงไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับ ประตูตรงนี้เนี่ย บานมันจะอยู่ชิดฝั่งนี้นะ ดังนั้นผมก็อาจจะหมุนก่อนนะครับ ปึ๊บ พิมพ์ครับ เก้าสิบ อ่า จากนั้นกดคำสั่ง flip กลับด้านนะครับ ปึ๊บ อ่า โอเค อ้างอิงตำแหน่งครับ อ้างอิงตำแหน่งครับ จับไปวางไว้ตรงผนังครับ ชิดกับเสาไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ย้ายออกมาจุดหนึ่ง enter ครับ อ่า จากนั้นเราก็เจาะผนังครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปในผนังครับ วาดคำสั่งตัว R ครับ วาดเข้าไป P ครับ เจาะให้มันทะลุครับ ขึ้นคำว่า on face ครับ ทะลุแล้วนะฮะ อ่า โอเค ทีนี้ประตูห้องห้องห้องตรงนี้มันจะมีห้องแต่งตัวเนาะ ผมก็จะวาด มาถึงแค่ตรงนี้นะฮะถ้าเรามาตรงนี้ไม่รู้จะไปโออ้างอิงได้นะฮะเวอร์ชันนี้ก็เขียนแบบนี้ก็ได้นะฮะ ดึงไปครับจุดหนึ่งครับ enter ครับ make group ครับ ทีนี้เราก็จะเอาประตูมาใส่ ทางนี้น่าจะง่ายกว่านะครับ M ครับ Control หนึ่งครั้งครับ Copy ประตูออกมาครับกลับด้านครับสีเขียวนะฮะพรึบอ่า โอเคครับทีนี้เราก็อ้างอิงตำแหน่งครับ จุดทุกจุดสำคัญนะครับอ้างอิงให้ได้ตำแหน่งที่ถูกต้อง ย้ายเข้าไปสิบเซนนะครับ แล้วก็เลื่อนออกมาอีกจุดหนึ่งครับอย่าให้มันชิดเกินไปนะครับแต่เมื่อคลิกเข้าไปในผนังครับวาด R ครับ P ครับเจาะทะลุครับ คลิกข้างนอกหนึ่งทีโอเคนะฮะนี่ก็เป็นห้องแต่งตัวทางเข้าห้องแต่งตัวก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อมาเราก็จะมาทำประตูห้องน้ำตัวนี้นะฮะ ก๊อปออกมาครับ ใช้คำสั่งหมุนครับตัว Q ครับ คลิกซ้ายหนึ่งทีคลิกอีกหนึ่งทีหมุนครับเก้าสิบ Enter ฮะ โอเคนะผมก็จะอ้างอิงเหลี่ยมตรงนี้นะครับ อ่า เอามาวางไว้ตรงเหลี่ยมนี้นะฮะแล้วก็ขยับออกมาจุดหนึ่งครับ อ่าโอเคครับดับเบิลคลิกเข้าไปตรงผนังครับวาดสี่เหลี่ยมด้วยตัว R ครับเจาะด้วยตัว P ครับ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับประตูเข้าห้องน้ำทางฝั่งนี้นะฮะ ห้องนอนครับเขียนต่อครับวาดสี่เหลี่ยมเข้าไปครับ ใช้ตัว R P ดึงครับจุดหนึ่ง Enter ครับคลิกรัวๆคลิกขวา Make Group นะครับผนังอีกห้องหนึ่งก๊อปตัวนี้ไปเลยครับขี้เกียจครับ โอเคครับ จากนั้นเราก็จะเอาประตูมาใส่ไว้นะฮะอาจจะวาดผนังก่อนนะครับปึ๊บ P ครับดึงครับจุดหนึ่ง Enter ครับ ถ้าสังเกตดีๆผมจะไล่ทำข้างในนะครับโซนข้างนอกนี่ยังนะฮะ โอเคครับก๊อปประตูออกมาครับ <laughs> โทษทีนะฮะก๊อปออกมาครับ Copy ออกมานะครับจากนั้นเราก็จะทำการหมุนนะฮะ คลิก บิดออกไปเก้าสิบ Enter นะครับ สังเกตการหมุนผมจะพิมพ์ระยะเหมือนกันนะครับประตูวางไว้ตรงมุมครับเลื่อนออกมาครับจุดหนึ่ง Enter ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปในผนังครับ R ครับวาดสี่เหลี่ยมครับ P ครับเจาะครับโอเค อ่ะประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ก็ค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆทำไป อืม ขอดูแปลนหน่อยนะครับโอ้ ห้องนี้มีประตูตรงนี้โทษทีนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราย้ายมาอีกห้องหนึ่งเลยนะครับแล้วเราก็เอาผนังอีกห้องย้ายกลับมาตรงนี้ <laughs> โอเคครับอ่า อีกห้องหนึ่งโอเคอันนี้ผมจะก๊อปทั้งผนังทั้งประตูเลยนะครับ ลากออกมานะครับกดคำสั่งกลับด้านในแกนสีแดงนะครับแล้วก็ย้ายผนังเข้ามาวางเลยนะครับ อ่าโอเคนะฮะ เหลือประตูมาตรงห้องครัวนะครับ Copy ประตูบานนี้ออกมาครับ Q ครับ คลิกซ้ายหนึ่งที คลิกอีกหนึ่งที บิดครับ พิมพ์ เก้าสิบ Enter ครับ โอเคนะฮะ ห้องครัวเราก็มาจับเหลี่ยมตรงนี้นะครับปึ๊บ เอามาวางไว้ตรงเหลี่ยมนี่ ขยับครับจุดหนึ่งครับ ประตูถ้าห้องครัวถ้าเปิดอย่างนี้มันน่าจะเกะกะนะครับผมก็ขอกลับด้านนะครับ ให้มันเปิดไปแนบผนังดีกว่านะครับ เอาละ เอาใหม่นะครับวางไว้ครับเลื่อนออกมาครับจุดหนึ่งครับ จากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง R เขียนผนังทีหลังก็ได้นะครับถ้าเขียนผนังทีหลังก็ เขียนรอบวงกบไปด้วยเลยนะครับแล้วคลิกขวา Erase ลบพื้นที่ตรงประตูนะครับจากนั้นดึงครับจุดหนึ่ง Enter ครับ Make Group ครับอันนี้ก็คือวิธีการเขียนผนังมีหลากหลายวิธีนะครับอย่ายึดติดนะฮะฝั่งนี้ครับปึ๊บมา ดึงครับจุดหนึ่ง Enter ครับวิธีการเขียนผนังหักมุมผมก็จะก๊อปเส้นตรงนี้นะครับมาจุดหนึ่งนะฮะ ดึงครับ มาถึงฝั่งนี้นะครับก็จะ Copy เส้นตรงนี้นะครับไปทางนี้อีกจุดหนึ่งนะฮะแล้วก็ดึงครับปึ๊บอ่าโอเค Make Group ครับอันนี้จะเป็นโซนห้องกินข้าวเดี๋ยวหน้าต่างเราทำทีหลังนะฮะ หน้าต่างเราทำทีหลังตรงนี้ผนังทึบครับ ปึ๊บอ่าโอเคนะฮะ จุดหนึ่งครับ <coughs> Make Group ครับ ก็เริ่มเป็นสัดเป็นส่วนตรงนี้จะมีประตูนะครับตรงนี้จะเป็นห้องนั่งดูทีวงทีวีอะไรก็ว่าไปนะครับ ผมก็จะสังเกตดูผมจะทิ้งโซนที่จะต้องทำหน้าต่างไว้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้ไม่รู้ว่ามีหน้าต่างหรือเปล่านะครับ P จุดหนึ่ง Enter นะครับ อันนี้ก็ประตูมาหนึ่งบานครับ Q ครับหมุนครับ หมุน ย้ายมันมาหน่อยหนึ่งมองไม่เห็น กลับด้านครับสีแดงครับ อ้างอิงตรงเหลี่ยมประตูครับ เอาไปวางไว้นะฮะ วางยากก็วางตรงริมก็ได้ขยับเข้ามาครับจุดหนึ่งครับ ประตู ออกไปสักลางนะครับ ลืมขยับครับ ขยับออกมาจุดหนึ่งนะครับวาดเข้าไปตามกรอบอีกทีหนึ่งนะฮะลบพื้นที่ตรงประตูออกดึงครับ จุดหนึ่งครับ อ่าโอเค น่าจะประมาณนี้นะครับน่าจะประมาณนี้ที่เหลือก็จะเป็นงานอลูมิเนียมนะครับงานอลูมิเนียมอ่ะสำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็นการจัดส่วนพื้นที่ใช้สอยนะครับโดยแรกเริ่มเดิมทีเราก็จะวางตำแหน่งประตูก่อนนะครับให้ถูกทิศถูกทางเขียนผนังภายในนะครับอ่าก็ ถ้าใครมีเวลาก็สามารถเขียนผนังภายนอกรอไว้เลยก็ได้นะครับ อย่างนี้นะฮะจุดหนึ่งไม่ต้องใส่ยังไม่ต้องใส่หน้าต่างนะครับ ก็วาดเข้าไปนะครับวาดผนังเข้าไป ถ้าเรามีผนังเวลาเราเอาหน้าต่างไปใส่มันก็จะง่ายนะครับ make group แบบนี้นะฮะในใน อี พี นี้ก็จะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาเริ่มเขียนหน้าต่างกันนะครับอ่าโอเคนะครับ สาเหตุที่ผมไม่ได้เตรียมหน้าต่างไว้ให้ในโมเดล ศูนย์หนึ่ง นะครับ เพราะว่าท่านจะต้องฝึกเขียนเองนะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่หน้าต่างมันจะมีขนาดไม่ค่อยเท่ากันนะครับ ปรับเปลี่ยนไปตามความต้องการของลูกค้านะฮะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม